ปลาสลิดค่ะ สองตัวใหญ่ๆพร้อมไข่นะคะ ได้เมนูใหม่อีกแล้วค่ะวันนี้ แต่ยังไม่ทราบนะว่าจะเป็นเมนูอะไร ก็ขอเวลานิดนึงนะ ขอเวลาคิดก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจนกด้วยนะคะ เพื่อนๆ ฝากติดตามกันและกันด้วยนะคะ ไข่เราก็ออกไปแล้วนะคะ ไข่นะ เราจะแยกทำนะ เราก็จะเอาปลาสลิดเนี่ยเข้าเตาอบนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะ แล้วก็เข้าเตาอบนะ เพื่อให้เขาสุกนะ ปลาก็เกือบได้ที่แล้วนะ ปลาก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะเนื้อปลานะคะ สวัสดีค่ะ สรุปว่า เราจะทำนะหลนนะหลนปลาสลิดแดดเดียวนะคะ ก็ปลาสลิดก็เข้าเตาอบแล้วก็มาแกะเนื้อเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็มีไข่ของเขานะคะ เราก็เตรียมเครื่องนะ เครื่องเราก็จะมีนะ เกลือเนาะ อันนี้น้ำมะขามนะ นี่คือเต้าเจี้ยวนะ น้ำตาลมะพร้าว ตะไคร้นะ ใบมะกรูดฝอยแล้วก็ กระชายนะคะนี่ก็คือพริกนะ แล้วก็นี่หอมแดง หอมบ้านเรานะ หั่นนะ อันนี้ก็คือ หมูนะหมูสับเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้กะทินะคะกะทินะ ก็เราก็จะทำการ ตั้งกะทิก่อนนะคะ ตามมาชมกันนะคะว่าจะทำออกมาน่าทานไหมนะคะ ถ้าเราจะเอา ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ ส่วนหนึ่งนะคะลงก่อนนะ ก็จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะใส่เกลือนะ เราจะไม่เปิดไฟแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ กะทิร้อนแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะ หมูก็สุกแล้วนะคะ เราจะเอาเนื้อปลาใส่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่นี่นะคะ เต้าเจี้ยวนะ ยังไม่ใส่เยอะมากนะ เผื่อเขาจะเค็มนะ เราต้องระวังนะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลไปเลยนะ แล้วก็จะใส่หอมนะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ให้หมดเลยนะคะ ชิมดูแล้วก็ใส่ได้หมดเลยนะคะ เต้าเจี้ยวเนาะ ถ้าไม่เค็มเราค่อย เติมน้ำปลานะคะ น้ำปลานี่หลังสุดนะคะ เดี๋ยวขอใส่กระชายก่อนนะคะ กระชายนะ เพราะว่าเป็นปลาต้องเดี๋ยวจะคาวนะ แล้วก็จะใส่เนี่ยนะ น้ำมะขามนะ 1 ช้อนชาไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พริกชูนะคะ ตามชอบนะคะ ความหวานความ รสชาตินี่ตามชอบเลยนะคะ นี่ทีนี้เราก็จะใส่ ไข่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่นะพริกนะ นี่ใส่ไปเลยนะ สลิดนะคะ แดดเดียวกันอีกแล้วนะคะ แซ่บๆค่ะ อร่อยค่ะ ใส่พริกด้วย โอ้ รสชาตินะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะ ได้ทุกรสชาตินะ ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะ ร่ำๆรวยๆนะคะ ไม่เจ็บไม่จนตลอดปีและตลอดไปนะคะ เลิฟๆค่ะ Thank you, my friend. Thank you for support my channel.
The body was almost completely decomposed. At that point, we weren't sure if it was a male or a female.
We had a skeleton, and during the autopsy, it was identified as an adult female and a post-mortem of 6 months or more.
When the autopsy was done, it was initially observed that there